สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี เบิดสุผู้สุคนเด้อ พบพ้อกันเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้ก็มานาเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง ในรอบ 2 ปี หลังจากที่ถือพาท้องใหญ่แล้วคลอดน้องพลอยใสแล้วก็บ่ได้มานาเลยเนาะ มื้อนี้ก็สิมาลงมือเกี่ยวข้าว มื้อแรกของข่อยนะ แต่บ่แม่นมื้อแรกของครอบครัวนะพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างฮ้อน แดดออก มื้อนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสาวแพนเพิ่นสิเอาน้องไปใส่ได้จักชั่วโมงได้จักนาทีเนาะพี่น้องเนาะ ไป
เบิ่งงัว
ไปเบิ่งมาชมกันบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำของเฮากันเลยเนาะพี่น้อง ครั้งแรกของข่อยเลยได้นี่ ในรอบปีนี้ได้เนาะ ตอนนี้เฮาก็สิมาเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง ผมเกี่ยวข้าวบ่ไหวดอก
สู้ผู้เฒ่าพาก็บ่ได้
มื้อนี้
<laughs> บ่มีไผสู้ได้จักคน
พ่อใหญ่
สบายดีเด้อพี่น้อง
ผู้เราสุดคันแหละ
เราสุดคันแล้ว
เจ้าลงก่อนแล้วได้ฮะ
เออ
ลงก่อนแต่หึง ไวเนาะพ่อใหญ่ เยี่ยมเยี่ยม
ไวระยะเกี่ยวเกาะมือ บ่เคย
เรียกสุดยอดได้เหรอ
เจ้าก็จะได้ไปเจาะทางให้เขา ไปร้อยไป เรื่องก็ไปทางอ้ายทางเนาะ
เฮ็ดเป็นผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเขาเอิ้นเป็นผ่อนนะ กำๆ แล้วก็มาเรียงกันไว้ คันช่วงมันบ่แดดก็เฮ็ดมัดประดับเขาเอิ้น อันนี้เป็นผ่อน ผ่อนข้าว เกี่ยวไปค่ำๆ ลูกฮ้องลูกไห้ก็ขึ้นไปเอา
เข้าอะไรกันวะ
คันบ่ยากลูกยากเต้าก็บ่ยากปานใด หลายคนเกี่ยวอยู่ พาลูกพาเต้า
หายไปแล้วสองนำเด็กน้อย
หายไปแล้วสอง เคิกไปสองเลยเด้อค่ะ มันก็สิเคิกหน้าเวียกหน้างานไปอีก
คำบ่เคิกนี่ซ้ำนี่แหละเจ็ดคน ซ้ำตอนบ่มีคนมาเพิ่มนะ แม่น เฉพาะคนตัวเอง
คนเจ็ดคนปกติเนาะ
อ่ะ
นี่ลองดูดิ เข้าก็ได้ งามเป็นบางห่วง
งามแต่แท้
คันบ่ใส่ปุ๋ยนี่แห้งสเปคเลย
เออ
บ่งามเลยนี่ ใส่ปุ๋ยพี่น้อง เป็นเกี่ยวได้เนาะ ตอนนี้กำลัง
แบบหน้านะพี่
แล้วไปหนึ่งอัน
เบิดเลยเนาะ
สุกทั่วทีปเลยพี่น้องเอ้ย ดีแต่มีลมแหน่มื้อนี้นะ นี่แหละนี่ จ้างคนดำนี่ จนมื้อหนึ่งงานแถวนี้นะ แต่บ่งามได้เขานะ แต่เก่าวังนี่หากะสิงาม ปีนี้บ่งามให้นี่ เขาอันนี้บ่งามปีนี้ เออ สัมพ่อฝนตกดีปีนี้ดอกบ่งาม ปีกายเพิ่นงาม
มันบ่มักน้ำเขานะ เพิ่นมานานซุ่มขนมดำเนาะ
ตอนนี้ก็เกี่ยวไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง งานนี่เบิดแรงจะสิแล้วบ่บุ ข้าวบ่งาม มันบ่ลองต้องแต่งแล้วมันก็เกี่ยวยาก สอง สี่ หก เจ็ดคนทั้งข่อย คันหกเจ็ดคนเกี่ยวนี่ประมาณ 5 มื้อ 6 มื้อ ก็สิทิตย์หนึ่งพุ้นแหละ แล้วบ่บุทิตย์หนึ่ง
โอ้ นักทวงอะ
เอานั่งฟังเลย เทวดาเมินตาละ มาบโลด บ่าวจอน เฒ่าพ่อ พ่อเฒ่า สะพอน พ่อ พ่อเฒ่า บ่าวจอน พ่อลาว ทางนี้ก็พ่อเฒ่า มานำพ่อเฒ่าไพเนาะ เย็นแน่ ลมพัดมา ชีวิตลูกชาวนาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ฮอดเวลาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาก็ต้องเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาพี่น้อง ถ่ายคลิปก็หยุด ถ่ายไปนี่ไฮ่ในนาไปก่อน คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ <laughs> เฮ็ดป้าให้แต่พ่อแม่เฮ็ดก็บ่ได้อีกเลย เดี๋ยวเขาเชื่อว่า ลูก 10 คนเลี้ยงพ่อแม่บ่ได้อีกแล้ว ไปแต่ทางอื่น <laughs> บ่มาเฮ็ดนาตัวเองบ่ได้อีก ต้องแนวนี้ได้พี่น้องเอ้ย ฮอดยามเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาต้องเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา แล้วอยากเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาจัง
ข้าวอยู่ในเล้ากินอยู่ที่
แม่น มีข้าวอยู่ในเล้ากินทันทีแล้วเนาะ ซื้อแต่อาหารกินก็ต้องซื้อทั้งข้าวซื้อหยังแฮงอันตรายค่ะ มีหยังก็แพงคู่มื้อนี่
ซื้อแต่กับก็ยังไข่เลย
ปีนี้ลุบแล้วปีนี้แม่เขาลุบปีนี้เขานะโอ้ 50 ปลาย
บ่งามบ่ บ่ฮู้ เดี๋ยวมาลุ้นกันบัดเกี่ยวแล้วบ่ฮู้สิได้เท่าใด เพราะว่าปีนี้ข้าวบ่ปานใดทั้งลุ่มนี่ ทั้งโน้นไคแน่ มันลุบนำข้าวตัวนี้พี่น้อง มันบ่งาม ปีกายน่ะเป็นโงนอยู่ ปีนี้คล้ายๆ น้ำท่วมนี่แหละ อ่ะ บ่เว้าหลาย เกี่ยวข้าวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะหน่อยน้องไปใส่ที่ห้องเอกๆ ลงมาใส่ได้นี่ วิธีเกี่ยวข้าวที่ถูกต้อง เกี่ยวข้าวไปนำคุยกันไปนำ คันบ่คุยแล้วก็เมื่อยปั๊บเลยได้ โอ้ย จักหน่อย คันน้องพอใช้เพิ่นเริ่มไห้แล้วข้อยก็จะพาไปเลาะเบิ่งหั้นก่อน เลาะเบิ่งข้าวยังบ่เคยเลาะจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ทางลุ่มเป็นแนวใด โอ้ เฒ่าสองเฒ่าแล้วเว้าพื้นกัน ผักแยงโคตรงามเลย แพ้แล้วนี่บ่เคยถิ่มเนาะบ่เฒ่าเนาะ มันสิอยู่แดดได้จังไดวะ บ่แหมปั๊บปั๊บบ่หัวแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงแล้วเนาะพี่น้องก็ยังบ่ได้หอดไทย ไผไหนผ่อน หาคนจะรอล่ะ แล้วผ่อนหาคนจะรอล่ะ ได้ลายแล้วบ่แมงมัน เกี่ยวเข้าไปนำขุบแมงมันไปนำพี่น้อง ชาวนาเฮา เห็นอะไรก็เก็บใส่กระเป๋า ไปให้น้องพลอยใส่กิน งานนี่บ่แล้วมื้อนี้ได้คิดเบิ่งคักเลย มันใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย ใหญ่แต่เข่ามันก็บ่งามมาเด้ ลองตรงแต่งมันกลายเป็นเกี่ยวยาก กกเปื่อยนี่ตายเรียบร้อยเนาะ น่ะได้ปะเท่า ลงเข้า ลงที่ดิน ตรงนี้คืองามอยู่เนาะพี่น้อง โอ้โหกระปูมีแต่กระปูตัวมันได้มันขวัดกระปูนา ถั่วปี สะแพนเก็บนี่แหละไปตำ เครือเดียวนี่แหละ ลม เดือน 11หัวลมตองเดือน 12หัวลมตาว สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงตึง หัวใจสาวนาคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนฮักคนคอย สายลม อ่านลมเป็นแล้ว ลืมแล้ว เฒ่าเปิดไฟเลย มีเสียงเลย แยง เป็นแห้งเนาะพี่น้อง เมื่อยบ่
ฮะ
เมื่อยบ่
บ่ปานใดมันบ่แดด
บ่ปานใดหน้าแดงครึ่งอยู่
บ่
หน้าข่อยก็แดงบ่
หน้าข่อยแดงล่ะ
แดงหน้าข่อยแดงบ่
แดงเหรอ
<coughs>
เออคือแดง
ว่าไงนายก็เก็บกิน แดงบ่หน้าข่อยนี่
อืม
ในครึ่งอีก
อืม
โอ้หน้าแดง มาแม่พี่น้องเกี่ยวข้าวซอยแม่ สิต้มเป็ดให้ไก่กินดอกมันนี่ ต้มไก่ให้คนกินบ่ หน้าแดง <coughs> กำพูดออกจังหน่อยเนาะ วาง เนาะวางตาหรอก มาก ทอดให้มันเพียงเนาะของมาทอดมันเพียงเวลาทุกคนเก็บมันจะเก็บยากนะพี่น้อง เกี่ยวข้าวก็ต้องมีลวดลายของมันใด ข้าวหันหน้าไปก็สิเกี่ยวลงสิ มันไปเกี่ยวแต่ผู้ย้อนขึ้นมามันก็แดกตาเอาเจ็บ แม่นว่าจับได้ของได้ลงมองหันบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้มันแทงตา งามอยู่บ่แม่ ผ่อนหนึ่งประมาณ5-6 กำ กำใหญ่กำน้อยก็7 กำผู้ประจำ เกี่ยวเข้าไปเกี่ยวเข้ามาผัวแม่แตนวุ่นๆพี่น้องผัว เกือบมันเอาตาข่อย แล่น
ตาเดี๋ยวผมตาเน่าเลยฮะ
ตาโปลกจก
มากเลย
เต็ม เต็มเลย อ๋อทำไมทางตอกอ่ะ
อืม
เต็มตึงพี่
โอ้ตัวนี้แห้งนะ
มันยาว ทางแตนเกือบเอาตาเกี่ยวไหม ไหลหนี ระวังเด้อตาตกคือว่าวันได้ <laughs> เด็กตก ใบเข่ามันมุงกันแล้วมันอะนะมันเห็ดหางใส่ แมงมันพี่น้อง นี่แค่ไหนเคยกิน แล้วเอิ่นแมงมัน สองตัว
งัวมาเห็ดเป็น
โอ้มากิน
เอ้ย งัว
เมื่อยบ่พอเท่า
เฮ็ดที่เขาได้บ่เมื่อย
<laughs> เมื่อยแล้วไอ้เรียกได้บ่เมื่อยแล้ว
เมื่อยก็เมื่อย เมื่อย
ฮ้อนคันบ่มีลมนี่แห้งสินักกว่านี้
อือ
นี่ใครจะมีลม
มีลม มีลมนี่เว้ย หมด
น้ำลายปูมปากแล้วไป
มันบด เจ็บมะนาว
แค่นี้ก็มีลม
มีระบบเจ็บมะนาว
เขตบางนาวบ่มีอยู่บ้าน
แต่เก่าเจ็บมะนาว
แต่เก่ามีอยู่ได้แถวห้วยเนี่ยนี่บ่มีแล้ว
เออที่ว่าพืชอยู่ใช้กันอยู่นั่งโต๊ะแถวพุทธเนื้อพุ่นน่ะยังเห็นเลย
เออ อีก10 นาทีเลย
เออ
แถวเหนือยังมีอยู่มั้งบ้านนี้
นี่
เจ้าลงมาอยู่พี่จะปีแหละ
โอ้10 ปลายละ
10 ปลายปี
คนใช้เจ้าน่ะ
เมื่ออาจจะพอ
โอ้ งานสะพรเนาะ
เป็นไรคือเดินลงมาอยู่พี่
ฮะ
เป็นไรจนเดินลงมาอยู่พี่
ลงมาอยู่พี่แล้ว ของเอื้อย
มีให้บ่มีน้ำบ่จะถึงเลย
ว่า เอื้อยเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆเอื้อยมาผัวอยู่พี่แล้วมาน้ำเอื้อย แต่บ้านเก่าพุ่นใด ฮู้เบิ่งเยายันบ่ฮู้แล้วมั้ง
โอ้เนาะ
เออแต่บ้านเก่า บ้านบกพอก บ่
โอ้
ขายพุ่น
อยู่ตกชาวบ้านมาพอกตัว
เออ แต่พุ่นเลย
มีเงินจะซื้อมันบ่ นะมีพี่น้องกันอยู่ เขาจะเอื้อยกับเจ้านี่บ่
มีแล้วน้องสาวเนี่ย เราหลานหลายแล้ว
มาอยู่พี่เบิดบ่หรือว่า
เออ น้องสาวก็มา ใช้เอื้อยโชคดีนะก็มาอยู่พี่ดอก
เอาเมื่อเลย
เอาผัวอยู่พี่เลย
เฮ้ ได้เวลาขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง11 โมงกว่า
ก็ใช่เลย
11 โมง 50 นาทีละขึ้นแล้ว ถ้าพ่อใหญ่สองคนขึ้น แดดมันร้อน
ไป
เป็นนะจะเป็นลมเดี๋ยวข่อยจะพาไปทั่วถงเข้าข่อยก่อน ข่อยยังบ่ได้ ตั้งแต่ดำข่อยยังบ่ได้พาเลาะจักเถื่อ ยังจะพาเลาะก่อน รอดเนาะสาวแพนเอาน้องใส่รอดมาเนี่ยพี่น้องโอ้แปลกแท้ เก่งแท้สาวแพนนี่ข่อยใส่บ่เคยอยู่นำสาวแพนจักเถื่อเด้ แต่ว่ามื้อนี้รอดชั่วโมง2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่า บ่เห็นโทรมาตามเนาะ เกี่ยวข้าวในไข่อยู่ได้ คันบ่ย่างลูกย่างเต้า หาเกี่ยวข้าวรับจ้างก็พอสิได้เงินใช้อยู่พี่น้องวันละแสนวันละแสน10 มื้อก็ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งก็1,000 กว่าบาทเลยได้ คอยบ่ยากลูกคอยจะเกี่ยวเสมอเสมอรถ สมมติเกี่ยวข้าวเจ้าของแล้วนะ พอได้เงินใช้ได้อีกอย่างเขาก็ ใส่เกิบลงให้นงให้นาสินะ ผันน้ำดำผัดว่า ถอดเกิบถอดยังฮะเด้ เหยียบนงเหยียบน้ำมันสิยากกว่าเกี่ยวสิง่ายกว่าก็ตกคะน้าล่ะ บ่งาม มองนี่มันบ่ค่อยงามหรอก น้ำบ่ค่อยถึง นี่มองนี่จะงามคักกัน อันนี้คือข้าวที่งาม งาม งามแต่วังนี่แหละไปสนน่ะก็บ่งาม ใส่ฝุ่นพุยลงมาโฮมวังนี่ อันนี้ก็ ผักขะแยง ผักขะแยงขึ้นเต็ม เกินอยากเป็นดอกเรานี่ก็เอิ้นข้าวตาแหก ข้าวเจ้าไห่เจ้าหน้าเนี่ย มันแห้งบ่งาม ผักตบสวรรค์หลาย ผักหลาย พาเลาะลงไปเบิ่งหัน จักหน่อยจังสิขึ้น หญ้าลายแล้วก็คือบ่งามเลยเขานะ ถอนอยู่แต่ว่ามันกะนะ ข่อยใส่แต่กรุ๊บ บ่ได้ใส่ผ้าครอบหน้าครอบตา หน้าแดงจึงครึ่งดำปื้อๆเด้ โอ้ยมึงเนี่ยพี่น้อง มึงนี่สิงามอยู่ เอิ้นข้าวพัน11เนาะ ไปกินมะขามก็ กล้าขึ้น สูง สูงแล้วมันก็อยู่ง่าเดียวๆเนาะมะขามก็ได้ ปกติไห้นี่สิตึงอันนี้ไห้นี่แบบ คืออยู่โน้นนี่แหละ ฮอดบ่ตึง โอ้ยสิตกขนาด อันนี้คือข้าวเจ้าเด้อข้าวเจ้ามันลงบ่เลยเห็นบ่พี่น้อง นี่ อันนี้คือข้าวเจ้าข้าวเจ้านะมันสูง ข้าวหอมมะลิแหละมันสูงแล้วมันก็จะลง คอมันเกี่ยวยากอยู่ตัวนี้ มันสูงแล้วมันก็จะลงพื้นมาเลย ส่วนข้าวดอวังนี่ก็เกี่ยวไปแล้ว โอ้ยังสุดเบิด จ้างประมาณ คันได้คนประมาณ10 คน ประมาณ2 มื้อ ก็น่าจะ บ่แล้วก็จักน้อยแล้วไป เบิ่งในหญ้า ผักกาดแห้งอันนี้เขาหับซื้อด้วย หญ้าโอ้ย แตนออกมาจากหญ้านี่เขาแล้วแล่นบ่แห้งอยู่ดอก ต้นดอกกระเจียว หลายนะ ต้นนาข้าวเจ้าบ่แหละ โยงเยงๆอะนะฮะ ข้าวเจ้านะใส่บ่ได้หลายใส่ตั้งแต่ก็ได้ 7-8 ศอก ใส่น้อยหนึ่งใส่พอได้กิน แดนนานะนี่คือปันโมนปันพูดแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ได้ปันแบบพูด มาหาสิคอยดอกมีแต่ปัน พูดของแม่ก่อนนะ มาเทิงไปแม่จะสิแบ่งพูดมา แบ่งพูดให้ทุกคนอีก อันนี้คือข้าวหยอด ปีนี้หยอดเอา ผลนี่ ได้ผลดีบ่ห่วงน้อยๆ มันถี่เกินไป บ่ปานใดเนาะ ผู้ใดถ้าเบิ่งบัดผลผลิตบัดเฮาอัน เก็บเกี่ยวเรียบร้อยปั้นเลยพี่น้องสิได้เท่าใด กาย115ดงดอกกระเจียวเห็นบ่ หลายหลายกาย115ปีนี้สิได้เท่าใด รุดบ่หลายยังใครเนาะพี่น้องแต่ว่าตรงนี้มันเสียหายเด้ ปกติเสียใช้ตรงนี้แล้วก็ให้นั่น เขาเต็มอึ้งตึง ปีนี้เสียหายคันดำมาเลยสิงามนี่ โอ้ย เจ็บเด้ เจ็บพักขะแยงก่อน กินกับหมักสมอหมักคามคือขึ้นบ่ได้หรอก ไปใช้อยู่กับ เจ้าแคนบ่ได้โทรมาแสดงเพิ่น คุมกันได้อยู่ ตอนแรกบ่ฮู้ว่า เจ้าแคนสิเอาบ่ หรือว่า สิมาเกี่ยวข้าวบ่ นี่เขาเอิ้นพายพือป้าขอนก็บ่มี พายพือมีอยู่อะนะ ผักตบสวาน โอ้แต่ไหลในนี่พอแห้งอยู่ดอก งามพี่น้อง หกบ่เจ้าวะหกหก เอิ้นหญ้าไปจังเกาะแข็งๆอันนี้นะ แข็งแข็ง ผักอันนี้ เกี่ยวข้าวเรียบร้อยกะ ลุยงัว ให้มันไข่อยู่ให้งามแต่อยู่นี่ คำงามซำนี้เบิดนี่ ซำนี้เบิดเสมอถูกให้นี่ก็โอ้ หนีไปใช้บ่รอดดอกเขา แต่เต็มอึ้งตึงอยู่เล่าพอแล้วนะพี่น้อง เราขึ้นก่อนมัน ข้าวอันนี้นะ ข้าวเหนียวเนี่ยมันจะหวานบางคนก็ว่ากินหลายแล้วเป็นเบาหวานข้าวตัวนี้นะ เอิ้นข้าว พัน11หวานอ่อน กินแล้วรู้สึกว่าแซ่บนะพี่น้องแต่เขาเจ้าว่ามันบ่ดีข้าวเหนียว เดี๋ยวกินหลายมันหวานโพดเด้ เจ้าผักขะแยง ผักขะแยงกินกับมะขามมันแซ่บ บ่กล้าขึ้นกระบงกาบมีไผแหน่รู้จักกระบงกาบพี่น้อง มันใช้พี่น้องนะให้หน้านี่ไผฮู้นี่ ผักลืมผัวไผฮู้ จักเป็นบ่ได้มีได้ในไหนานี่ กินแล้วลืมผัวมันแซ่บหลายได้ซะ แซ่บหลาย กินแล้วจะลืมผัวเขาอะ เอามาหนึ่งเอามานะกิน แต่คอยบ่ฮู้ว่าตัวใดแต่ในไหนาเขามี บางคนก็เห็นเขาจะเอามาเกี่ยวข้าวรับจ้างจะเก็บเอาตอนนั้นดอก คอยก็บ่ได้เบิ่งก็ลืมแหละ เช้าเอาผักขะแยง ว้าเผื่อสิแล้ว ครึ่งหนึ่ง ทำงานมาสิเบิดนี่ป้าโธ่ เต็มเหล้า เข้า อันนี้ งามแต่ในนี้ นะกระป๋อกหนึ่งนี่มี ส่วนหนึ่งงามส่วนหนึ่งขี้ไร่ไปทางนั้นขี้ไร่ ดอกเหล้าขนาด ดอกเหล้าคือคนผมงอกนี่แหละ เบิ่งแหน่อันนี้แห้งเต็ก คอยว่าสาเหตุที่มันเป็นมาสิ เป็นย้อนปีนี่ค่ะฝนตกดี เขาอันนี้มันบ่มักน้ำพ้นบัดนี้มันบ่แม่นมาหลักน้ำพ้นบ่มักน้ำลายนะพี่น้อง มันโหลดเห็ดให้ มันตายหย่อลงนี่ ดำได้นี่ก็ได้เป็นมาสิ มาหอดมาแหดปีกายนี่ค่ะตึ้งแถวนี้ค่ะ เต็มตึ้ง เก็บเอาผักขะแยงไปกินกับ หมักสมอ คามอยู่บ่ได้ ท่านบ่จอนไปขึ้นจะได้กิน โอเคเนาะพี่น้องสรุปแล้วก็ได้1 อัน 2 อัน 2 อันกว่า สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือว่ากดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุทุกคนละลายที่ติดตามเบิ่งคลิปให้ตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่มือเปิดช่างให้เปิดเนี่ยเปิดช่องมาเนาะพี่น้องจนหอดมานี่บางคนเพิ่นก็ติดตามค่ะติดตามแหน่ขอบคุณขอบคุณละลายขอให้สุขุทุกคน จงมีแต่ความสุขกายสบายใจร่ำรวยเงินทองคิดหยังก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้ว <laughs> บ๊ายบาย